สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมึกสีม่วง ก็กลับมาพบกับน้าหมึกกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าถึงคำทำนายของเด็กชายปลาบู่ ที่เกี่ยวกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยกันอีกตอนครับ โดยจะเป็นการถอดเนื้อหาออกมาจากคลิป ที่ให้สัมภาษณ์ไว้โดยคุณพ่อที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเสียงที่บันทึกไว้ในคลิปไม่ชัดเจนเท่าที่ควร แต่เมื่อพยายามฟังแล้ว เห็นว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจหลายๆเรื่อง เพื่อเป็นการเตือนจิตเตือนใจ ระมัดระวังเอาไว้ไม่ประมาทกับชีวิต จึงขอนำกลับมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งในวันนี้ ดังต่อไปนี้ครับ คุณพ่อได้ให้สัมภาษณ์ว่า เด็กชายปลาบู่ได้เล่าว่า หนูเนี่ยสามารถรำลึกชาติได้ รู้ทั้งอดีตและอนาคต สามารถเทศได้โดยที่ไม่ต้องมีตำรา ไม่ต้องมีคัมภีร์เพราะตนเองเคยเกิดเป็นพระชื่ออชิตะ และได้เล่าเรื่องพุทธพยากรณ์ให้ฟัง ที่ผ่านมาตนเองก็ได้เกิดดับ เกิดดับ มาแล้วหลายชาติ จนชาติปัจจุบันมาเกิดเป็นเด็กชายปลาบู่ ก็เหมือนกับพระศรีอานกับพระศรีอริยเมตไตร แม้ว่าจะมีชื่ออย่างไรก็คือพระองค์เดียวกัน วันหนึ่งเขาเล่าว่าเขาระลึกชาติได้ แล้วพูดเรื่องกรุงเทพจมน้ำ และเรื่องเขื่อนพัง และได้ถามพ่อเกี่ยวกับเขื่อนที่จังหวัดตาก ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหว เขื่อนจะพังไหม พ่อตอบว่า พ่อเคยทำงานกับฝรั่ง เรื่องความแข็งแรงน่ะ พ่อมั่นใจว่าเขื่อนจะไม่พัง ไม่เป็นไรหรอกลูก หลังจากนั้น ลูกก็เล่าว่า แกเห็นภาพเขื่อนพัง กระแสน้ำจำนวนมากไหลไปเรื่อยๆ ผ่านหลายจังหวัด เขาเห็นว่าที่นครสวรรค์จะกลายเป็นนครนรก น้ำไหลผ่านอยุธยา เห็นวัดที่มีพระใหญ่ นนทบุรี ปทุมธานี น้ำไหลผ่านที่สะพานกรุงธนบุรี โรงพยาบาลศิริราช ท่าเรือคลองเตย ทุกแห่งจมดินจมน้ำไปหมด ไฟฟ้าดับไปหมด บนถนนรถก็วิ่งไม่ได้ ถนนจะมีแต่เรือ ซึ่งในช่วงที่น้ำท่วมกรุงเทพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ ระดับน้ำที่ลึก สามถึงห้า เมตร ทำให้ถนนกลายเป็นแม่น้ำ ไปไหนก็ไม่ได้ ประชาชนลำบากอดอยาก ซึ่งพอคุณพ่อได้เห็นภาพเรือวิ่งบนถนนจากข่าวต่างๆทางโทรทัศน์แล้ว ทำให้พ่อหวนคิดถึงคำทำนายของปลาบู่ นอกจากนั้นเด็กชายปลาบู่เล่าว่า ตนเห็นคนตายจำนวนมาก โดยเฉพาะที่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ช่วงเวลายามสอง หรือเวลาระหว่างสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนตรงของคืนวันปีใหม่ ขณะที่ผู้คนกำลังดื่มเฉลิมฉลองกันจนเมามาย ตอนนั้นก็จะเกิดเหตุแผ่นดินไหว น้ำจะไหลผ่านมาทางแม่น้ำปิง ลงมาจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา และให้ระวังเขื่อนที่ชัยนาทด้วย คาดว่าน่าจะหมายถึงเขื่อนเจ้าพระยา แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้จะทำให้เขื่อนพังหมด ปากน้ำโพนครสวรรค์จะกลายเป็นนครนรก เห็นภาพน้ำท่วมที่อยุธยา วัดที่มีพระใหญ่ นนทบุรี ปทุมธานี ที่สะพานกรุงธนบุรี โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพที่ท่าเรือคลองเตย พอเด็กชายปลาบู่เล่ามาถึงตอนนี้ เขาก็ทำหน้าจ๋อยๆ แสดงถึงความวิตกกังวลปนเศร้าใจ ที่ได้เห็นภาพต่างๆ และขอร้องพ่ออยากจะให้พ่อช่วย แต่พ่อก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ยังไงเด็กชายเคยกล่าวเอาไว้ว่า ตนเองมีตาเป็นทิพย์ มีหูเป็นทิพย์ ตัวเป็นไพฑูรย์ ตอนนั้นพ่อก็รับฟังไปแบบผ่านๆ ไม่ได้ใส่ใจมากนัก จึงจำรายละเอียดเรื่องนี้ได้ไม่เต็มที่ จำได้เพียงว่า เมื่อชาติที่เขาเป็นพระอาชิตะ ตายแล้วขึ้นไปอยู่บนฟ้า ซึ่งน่าจะเป็นสวรรค์ รู้สึกว่ามีแต่ความเย็นสบาย เป็นสุขมากๆเลย แต่ตอนนั้นเขาก็ยังมีความเป็นห่วงลูกหลานอยู่ เด็กชายปลาบู่ได้เล่ามาถึงเรื่องของกองโจรหรือผู้ก่อการร้าย เรื่องของเครื่องบินชนตึก ตอนที่ได้ฟังก็บอกลูกไปว่า ใครจะไปเชื่อเรื่องแบบนี้ อีกเรื่องคือเรื่องคลื่นน้ำในทะเล หรือคลื่นยักษ์สึนามิ ตอนแรกพ่อก็นึกว่าเด็กชายเล่าเรื่องของแหลมตะลุมพุกที่เคยดูในหนังให้ฟัง แต่ภายหลังปรากฏข่าวว่าที่อินโดนีเซียแผ่นดินไหว จนเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ คนตายไปเป็นพัน เกิดความเสียหายไปในหลายๆประเทศ จึงมารู้ว่าตนเองเข้าใจผิด ว่าไม่ใช่เรื่องในหนัง ที่ลูกเล่าไม่ใช่เรื่องในหนัง แต่มันเป็นเหตุการณ์จริง จากการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะแผ่นดินไทยไม่เคยมีแผ่นดินไหว แล้วใครเขาจะเชื่อ เด็กชายปลาบู่ได้เล่าและถามถึงเรื่องรถไฟลอยฟ้า และรถไฟใต้ดินในกรุงเทพ ว่ามันลอยฟ้า หรือมุดน้ำได้ไหมพ่อ พ่อก็ตอบว่ามันทำไม่ได้ มันไม่มีหรอก เพราะในสมัยนั้น กรุงเทพมันก็ยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ ช่วงท้ายๆบั้นปลายชีวิต เด็กชายปลาบู่มักจะบอกว่า หนูเหลือเวลาอีกสิบสี่วันก็จะตายแล้ว แต่ก็ยังไม่อยากตาย ยังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ แต่เรื่องที่สำคัญที่ทำให้เป็นข่าวดังขึ้นมาก็คือ ให้นับจากวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้นับไปในอนาคต ช่วงอีก สามสิบ ปี สามสิบห้า ปี และ สามสิบแปด ปี จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้น ซึ่งนับมา สามสิบแปด ปี ก็จะตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พอดี ในเวลายามสอง จะเกิดแผ่นดินไหว พ่อก็เลยเตรียมบอก บอกเตือนกัน ส่วนตัวพ่อเอง คิดว่าถ้าเหตุการณ์ร้ายๆ มันไม่เกิดก็ยิ่งดี ยิ่งภูมิใจในตนเอง พ่อขออย่าให้เกิดอะไรเลย เพราะหากเกิดมันจะเป็นเหตุการณ์ที่หนักที่สุดกว่าที่เคยผ่านๆมาทุกเหตุการณ์ เพราะปลาบู่เล่าว่าระดับความรุนแรงมันจะเหมือนเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้ไดโนเสาร์ตายหมดนั่นแหละ ที่เล่ามาทั้งหมดก็เพื่อว่าอยากให้ทุกคนป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าถ้าหากเกิดแล้ว มันก็จะทำอะไรไม่ได้ เด็กชายปลาบู่ยังกล่าวอีกว่า เป็นห่วงการสร้างตึกสูงในกรุงเทพ เพราะใต้ดินกรุงเทพมีแต่ขี้เลนและทราย การตอกเสาเข็มก็เหมือนไม้หลักปักขี้เลน มันไม่มั่นคง ตึกมันอาจจะทรุดลงเรื่อยๆ ไม่เหมือนการก่อสร้างแบบโบราณที่ใช้ซุงมามัดเรียงต่อกัน ที่เรียกว่าแพบก ซึ่งมันแข็งแรงกว่ามาก เรื่องรถไฟใต้ดินที่ตอกเสาเข็มไม่ถึงชั้นดาน มันจะไม่มั่นคง เวลารถไฟวิ่งไปมามันก็สั่นสะเทือน เสาเข็มจึงอาจเสียหายได้ ในอนาคตประเทศไทยจะเป็นประเทศเกษตรกรรมหลัก ประเทศอื่นเขารบกัน เขาเพาะปลูกไม่ได้ เขาก็จะต้องมาซื้ออาหารจากประเทศของเรา ประเทศไทยจะปลูกพืชได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งต้นน้ำมัน ซึ่งน้าหมึกคิดว่าน่าจะเป็นต้นไม้ที่สามารถสกัดเอาน้ำมันได้ จะเกิดความขัดแย้งระหว่างพญาอินทรีและพญามังกร โดยสุดท้ายจะมีพญาครุฑไปห้ามปราม แก้ไขความขัดแย้ง ในอนาคตจะมีปืนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถตั้งเป้าให้ยิงไปตกที่ไหนก็ได้ สุดท้ายปลาบู่เล่าว่าชาติหน้าตนจะกลับชาติมาเกิดและมาบวชเป็นเณร แล้วจะธุดงค์มาหา ให้พ่อเตรียมทำสวนและทำถนนรอบๆสวน เหมือนท้องสนามหลวงที่ปลูกต้นมะขามรอบๆ แต่ให้ปลูกเป็นต้นโพแทน ซึ่งในตอนนี้พ่อได้เริ่มปลูกไว้แล้ว เพราะเริ่มเชื่อสิ่งที่ลูกเล่า เพราะว่าหลายๆสิ่งที่ลูกเล่าทั้งๆที่พ่อไม่เคยพาลูกไปดูไปเห็น ตอนนี้พ่อก็เริ่มออกตระเวนไปหาดู จึงพบว่าสิ่งที่ลูกเล่าทั้งหมดนั้น มันมีอยู่จริงๆพ่อถามว่าทำไมถึงจะกลับมาบวชเป็นเณร ลูกตอบว่าถ้าบวชเป็นพระแล้วจะทำสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ไม่ได้ พ่อถามว่าทำไมถึงจะมาสร้างวัดที่นี่ ลูกตอบว่าจะให้วัดที่สวนโพบนที่ราบนี้ให้เป็นวัดผู้หญิง พ่อมาทราบภายหลังว่าเป็นวัดภิกษุณี เพื่อจะได้ช่วยดูแลเด็กกำพร้าและคนชรา ส่วนวัดบนเขาลับแลให้เป็นวัดของผู้ชายของพระภิกษุสามเณร โดยตอนนี้พ่อก็ได้เตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วทั้งสองแห่ง แล้วก็หมดเงินและหมดทุนทรัพย์ไปมากมายแล้ว คลิปสัมภาษณ์ทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งผมเองรับฟังแล้ว รู้สึกว่ามีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจ และก็เกิดขึ้นจริงๆแล้ว เช่นเรื่องคลื่นยักษ์สึนามิ หรือเรื่องเครื่องบินชนตึกเป็นต้น ดังนั้นเราทุกคนก็ควรรับทราบ รับฟัง เพื่อตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะความไม่ประมาทคือหนทางแห่งการอยู่รอดของทุกชีวิต อย่างที่ได้เคยย้ำเตือนไปแล้ว นั่นเองครับ สวัสดีครับ